พ่อ
ว่า
มีอะไรจะถาม
ถามว่า
เพราะว่าตากับตีนอันไหนสำคัญกว่ากัน
ตากับตีนอะไรสำคัญกว่ากัน ตา
ตีนสำคัญกว่า
ตีนมันจะสำคัญกว่าตาได้ไง
เวลาเดินพ่อเอาตาเดินเหรอพ่อก็ตีนเดิน
อันนั้นมันก็ใช่แต่มันคนละอย่างตามันสำคัญกว่าตีนอะดูอย่างชื่อ ดูชื่อเห็นไหมดวงตาตุ๊กตา มีไหมดวงตีนตุ๊กตีน อย่างกาแฟสตาร์บัคเคยเห็นไหมเขาตั้งว่าสตีนบัค อย่างยาแก้ปวดท้องนะครับแอนตาซิน มีขายไหมแอนตีนซิน อย่างนมเนี่ยฮะ ไวตามิล แลคตาซอย มีไหมไวตาตีนแลคตาตีนเคยเห็นปะ
มี
มีอยู่ไหน
ข้างกล่องไงโปรตีนตัวเบลเลอร์เบล่าแล้วอย่างไฮโลอ่ะ มันออกสูงอ่ะเปิดมาแพงถูกอะมีไหมเขาบอกว่าเต็มตาเขาบอกเต็มตีน แล้วอย่างเวลาพ่อกลับบ้านดึกๆอ่ะแม่เคยด่ามาไอ้หน้าส้นตา แม่ก็ด่าแต่หน้าส้นตีน ไปไหน ตาสำคัญไม่เอาตาเดินเอาตีนเดินทำไม